สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวศรีรัตน์พรหมทา ตำแหน่งครูกศนตำบลขอรายงานการนำเสนอการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านที่หนึ่ง ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส เราได้จัดทำรายงาน ดี เอ็ม ไอ เอส ครบทั้ง สิบสอง ข้อตามตัวชี้วัด ข้อหนึ่ง ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้ง ข้อสอง พิกัด พิกัดตำแหน่ง ข้อสาม ข้อมูลบุคลากร ข้อสี่ ชื่อและเบอร์โทรศัพท์ติดต่อของหัวหน้ากศนแขวง ข้อห้า ลิงก์และแฟนเพจ ข้อหก ระบบสาธารณูปโภค ข้อเจ็ด จำนวนคอมพิวเตอร์ ข้อแปด จำนวนผู้ใช้บริการ ข้อเก้า จำนวนผู้เข้ารับบริการที่กศนตำบล ข้อสิบ รูปภาพของครูกศนตำบลแขวง ข้อสิบเอ็ด คณะกรรมการสถานคณะกรรมการกศนตำบล ข้อสิบสอง มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานให้ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศนตำบลแขวง มีการเก็บรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล ข้อสอง มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบทสภาพปัญหา ข้อสาม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ ข้อสี่ มีการนำแผนไปไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด ข้อห้า มีการประเมินสรุปและรายงานผลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส นะคะ ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนผู้เข้ารับเข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย โครงการที่หนึ่ง โครงการพัฒนาอาชีพไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อม ค่าเป้าหมาย เจ็ด คน ผลที่ได้ แปด คน โครงการชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรช่างปูกระเบื้องพื้นฐาน ค่าเป้าหมาย สิบเอ็ด คน ผลการดำเนินงาน สิบสอง คน โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หลักสูตรการรู้เท่าทันป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่าเป้าหมาย สิบเจ็ด คน ผลที่ได้ สิบแปด คน โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตรการเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย ค่าเป้าหมาย สิบสอง ผลที่ได้ สิบสี่ คน โครงการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรการเรียนรู้การจัดการขยะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ค่าเป้าหมาย หก คน ผลที่ได้ เจ็ด คน ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย หลักสูตรการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ค่าเป้าหมาย สิบแปด คน ผลดำเนินงาน ยี่สิบ คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สิบเจ็ด คน ค่าเป้าหมาย สิบเจ็ด คน ผลการดำเนิน สิบแปด คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ค่าเป้าหมาย สิบสอง คน ผลการดำเนิน สิบสี่ คน การจัดการการเรียนรู้ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ค่าเป้าหมาย สิบหก คน ผลการดำเนินงาน เจ็ด คน ร้อยละของผู้จบเมื่อเทียบกับ เมื่อเทียบกับ หลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปได้ไปใช้ ในระบบ บี เอ็ม ไอ เอส นะคะ ตัวชี้วัดที่ ห้า จำนวนผู้เข้ารับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการและกิจกรรม กิจกรรมการส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล ศูนย์การเรียนรู้ค่าเป้าหมาย ห้าสิบ ผลที่ได้ ห้าสิบเอ็ด นะคะ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมาย ห้าสิบ คน ผลที่ได้ ห้าสิบสาม คน กิจกรรมกระเช้าความรู้สู่ชุมชนนะคะ ค่าเป้าหมาย ห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน ห้าสิบแปด คน กิจกรรมการอ่านออนไลน์ หนึ่ง เดือนต่อฉบับผลที่ได้ เจ็ด ฉบับนะคะ กิจกรรมกระเช้าความรู้สู่ตลาดนะคะ ค่าเป้าหมาย ยี่สิบห้า คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบห้า คน ตัวชี้วัดที่ หก กิจกรรมจำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย ก็จะมีทั้งหมดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องไข้เลือดออกนะคะ หนึ่งกิจกรรม กิจกรรมเวทีชุมชน หนึ่งกิจกรรม กิจกรรมให้ความรู้เรื่องการใช้สมาร์ทโฟนสำหรับผู้สูงอายุ หนึ่งกิจกรรม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในแหล่งเรียนรู้ หนึ่งกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ เจ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายนะคะ ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมประชุม ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินงานกับสำนักงานเขตและภาคีอื่นๆนะคะ ระดับความสำเร็จการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมประชุม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินงาน ร่วมนิเทศติดตามและส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย อันนี้ก็จะเป็นภาพกิจกรรมการประชุมที่กศน.แขวงนะคะ ตัวชี้วัดที่ แปด จำนวน ตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายนะคะ โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพนะคะ ค่าเป้าหมายหนึ่งงาน ผลดำเนินงานก็คือหนึ่งงาน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้การจัดสรรพื้นที่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ค่าเป้าหมายหนึ่งงาน ผลการดำเนินเงินงานนะคะ โครงการการอบรม เชิงปฏิบัติการ โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้งานโปรแกรมสำนักงาน เพื่อสร้างโอกาส มีงานทำนะคะ ค่าเป้าหมายหนึ่งงาน ผลการดำเนินงานหนึ่งงาน ตัวชี้วัดที่ เก้า ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงาน Best Practice นะคะ เราได้ยกตัวอย่างโครงการพัฒนาอาชีพไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการจัดทำผ้ามัดย้อมนะคะ ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับในการเรียนหลักสูตรผ้ามัดย้อมไปฝึกปฏิบัติ ให้เกิดความชำนาญ ซึ่งสามารถนำไปถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ อันนี้คือภาพกิจกรรมทั้งหมดนะคะ ด้านที่สอง สมรรถนะหลักด้านมุ่งผลสัมฤทธิ์นะคะ ข้าพเจ้าได้ทำงานในหน้าที่ได้อย่างถูกต้องปฏิบัติงานเสร็จตามกำหนดเวลามีความอดทนขยันหมั่นเพียร สมสมรรถนะหลักด้านการบริการที่ดีนะคะ ข้าพข้าพเจ้าได้ให้ความบริการที่เป็นมิตรสุภาพให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องชัดเจน แก่ผู้เข้ารับบริการนะคะ และผู้ประสานงาน ด้านการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ ข้าพเจ้าได้หาความรู้ มีความสนใจด้านเทคโนโลยี และหลักหลัก และองค์ความรู้ใหม่ๆ ในการปฏิบัติงาน มีการพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเอง ในการปฏิบัติงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ด้านการยึดมั่นในการในความรู้ ขออภัยค่ะ ด้านการยึดมั่นในความรู้ความถูกต้องชอบธรรมและจริยธรรม ข้าข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ด้านความสุจริต ไม่เลือกปฏิบัติ ปฏิบัติตนถูกต้องตามกฎหมายและแสดงความคิดเห็นตามหลักของผู้ประกอบวิชาชีพครูอย่างสุจริต รักษาคำพูดมีสัจจะ เชื่อถือได้ และมีจิตสำนึกในการปฏิบัติงาน ผู้ประกอบวิชาชีพนะคะ สมสมรรถนะด้านการทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าสนับสนุนการตัดสินใจของเพื่อนร่วมงาน และทำงานในส่วนที่ตนได้รับผิดชอบ รายงานความคืบหน้าของการดำเนินงานของตนให้เพื่อนร่วมงานรับทราบ ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ